Golf Star โดยอิเดมิสึสุดยอดน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้เป็นนักกอล์ฟตีไกลจากจังหวัดพิษณุโลก รูปร่างสูงใหญ่ และเจ้าของแชมป์ All Thailand แล้ว ยังไม่ turn pro เรามาพบกับเขาน้องต้า
สวัสดีครับผมต้าธัญพัฒน์สุขเกิดนะครับ ตอนนี้อายุกำลังจะ18ครับ เล่นทีมชาติมา3ปีครับ พ่อเป็นแรงบันดาลใจครับพ่อเป็นนักกีฬาของกองทัพ เหมือนซ้อมเขาจะแบบฝึกวินัยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากครับ
น้ำหนัก 95 กิโล
อ้าวก็สูงใหญ่ขนาด
ครับ
สูง
นี้
186 เซนติเมตร
186นี่ก็ต้อง6 ฟุต 3ได้อะ
6 ฟุต 3ครับ
ใช่ไหม6ฟุต 3 ก็พอๆไทเกอร์
ครับ 6 ฟุต 3 ครับ
ใช่ เฉลี่ยก็เกินมาตรฐานคนไทยทั่วไป
อุ้ยเกินเยอะ
ตีไกล 316 316 นี่ carry หรือว่า
ปีเป็นเฉลี่ยของ All Thailand ปีที่แล้วครับ
อ๋อ เฉลี่ยของ All Thailand ปีที่แล้ว
คือ3รอบที่6บอกได้เลยว่าต้อง carry อย่างน้อย295ขึ้นไป
นี่ไม่แพ้ฝรั่งเลยนะ
เอ้ยนี่ระยะถือว่าตีไกล
ระยะเทียบเท่าฝรั่งเลย
อ้าว
ครับ
สิ่งแรกที่สุดเดี๋ยวเรามารู้จัก นี่นักกอล์ฟคนนี้กันอนาคตไกลปัจจุบันยังเป็น amateur อยู่
ใช่ครับเป็นยังเป็น amateur ครับ
ไหนเล่าหน่อยสิ เรามาเล่นกอล์ฟได้ยังไงตอนเด็กๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเล่นตั้งแต่กี่ขวบและ
ที่มาเล่นกอล์ฟได้เพราะว่าพ่อเป็นแรงบันดาลใจครับพ่อเป็นนักกีฬาของกองทัพไทย ก็เลยเห็นพ่อตีตั้งแต่เด็กครับแล้วก็เลยไปลองตั้งแต่ตอน2 ขวบครับ แล้วก็
ที่
อ๋อ
เลยชอบ
พิษณุโลกเนี่ยนะ
ครับที่พิษณุโลกครับ
คุณพ่อเป็นทหารนะว่างั้นเถอะ
ใช่ครับพ่อเป็นทหารครับ
มีสนามกอล์ฟของทหาร
ใช่ครับเป็นสนามไดกอล์ฟครับ
เป็นสนามไดกอล์ฟเฉยๆแล้วสนามกอล์ฟอ่ะ
ใช่ครับสนาม มันอยู่ที่เดียวกันกับสนามกอล์ฟดงภูเกิดนะครับ
ดงภูเกิด
ใช่ครับ
18 หลุม
18หลุมครับ
แล้วสนามมาตรฐานเป็นยังไงฮะ
ก็ สนามก็ไม่ได้ดีมากครับแต่ ก็ยังพอซ้อมได้ครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปซ้อมตามแบบสนามที่จะใช้แข่งจริงมากกว่าครับ
แต่ว่าต้าก็ซ้อมมาจากสนามนี้เหมือนกัน
อย่างช่วงแข่งจริง ใช่ครับ
คือโตมาจากสนามนี้ว่างั้นเถอะ
โตมาจากสนามนี้
ใช่ครับเพราะมีสนามเดียวด้วยครับ
2 ขวบนี่
ก็
ไม้อะไรอ่ะจำได้ไหม
นี่ พิษณุโลกชับชัยนิราชไงสนามนี้ป่ะชับชัยอ่ะ
เออ
ใช่ครับสนามเดียวกันครับ
แล้วพ่อเขาเป็นโปร
ครับเป็นทหารเหมือนกันครับ
เป็นทหารเหมือนกันโอ้โหนี่นักกอล์ฟพิษณุโลกตีไกลหมดเลยนะ
โอ้โหแต่ครั้งนี้ใหญ่ของจริงเรียกสูงใหญ่จริง
<laughs> นี่ใหญ่ของจริงและยังหนุ่ม
อ่ะเล่าไปต่อสิเราก็แรงบันดาลใจแล้วคุณพ่อแล้วยังไงอยู่ๆมาเล่นกอล์ฟจนกระทั่งเกือบ18 ปีแล้วเนี่ย
ก็เหมือนพอได้เริ่มเล่นแล้วก็ชื่นชอบครับแล้วก็คุณพ่อพาไปแข่งเมื่อก่อนก็จะไปแข่งที่เชียงใหม่ครับ ครับพวกของรายการ True อะครับไปแข่งที่เชียงใหม่ก็เลยแบบ ไปแพ้เขาก่อนครับพ่อให้ไปแพ้เขาก่อนเหมือนแบบไปดูนั่งดูเขารับรางวัลแล้วก็เหมือนแบบ
คือ
เหมือนเขาก็สร้างแรงบันดาลใจว่าถ้ายูอยากชนะยูก็ซ้อม ครับ
คือเราไปแข่งตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่กี่ขวบ5-6 ขวบได้ไหม
ประมาณ4 ขวบครับ
4 ขวบไปแข่งแล้ว
ใช่ครับ
จับไม้กอล์ฟตั้งแต่2 ขวบอะผลงานเนี่ยสุดยอดหลายรายี่การ
ครับ พ ดูผลงานหลานหน่อย
เนี่ย All Thailand เนี่ยรายการสิงห์เชียงใหม่โอเพ่น นี่นะครับนี่ก็แชมป์รายการนี้
แชมป์ตอนเป็นอเมเจอร์
ที่สนามแม่โจ้
ครับ แชมป์ Am ครับใช่ครับมันเป็นถ้วย Am ครับถ้วยของ Amateur ครับใช่
แต่ว่าคนที่เข้ามาแข่งเนี่ยมีโปรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นนะฮะ รางวัลเหรียญทองบุคคลกีฬาแห่งชาติครั้ง 47 ที่ศรีสะเกษ นะครับรายการเอเชียแปซิฟิกอเมเจอร์แชมเปี้ยนชิพปี 2021 ที่ดูไบ
ครับ
ได้ลำดับเท่าไหร่
ผมแข่งมาถึงวันที่4ครับแล้วก็ถอนตัวเพราะว่าข้อมือขวาอักเสบครับที่ดูไบ
ปีนั้นของผู้หญิงรู้สึกว่าซิมจะเป็นรองแชมป์
ใช่ครับผู้ชายเป็น amateur อันดับหนึ่งของโลกอะครับไคตะนาคาจิมะครับ
ใช่ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเนี่ย
แล้วยัง เมื่อกี้พูดถึง ข้อมืออักเสบไปทำอะไรมาข้อมืออักเสบ
ผมไปตีแล้วดึงมือไม่ทันครับแล้วไปกระแทกกับต้นไม้ครับ
โอ้โหไม่ได้นะคือท่านผู้ชมนะผมบอกได้เลยนะครับนักกอล์ฟที่ไปไกลหรือนักกอล์ฟที่ร่วงเนี่ยเกิดจากอาการบาดเจ็บทั้งสิ้นหนึ่งคือ หนึ่งเขาเรียกบอกว่าอย่าซน
ครับ
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปเล่นอะไรพวกนี้กีฬาประหลาดเนี่ยนะห้าม
ครับ
แล้วก็ต้องระวัง
ครับ
เวลาตีเนี่ย
แล้วก็ไปชนะเลิศ IJGA World Star Junior Championship 2019 ที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ
แล้วไปแข่งที่นั่นได้ยังไง
ของ True ครับ True จัด Qualify ครับแล้วก็
อืม
เหมือนเขาพยายามให้ซีดเด็กเพื่อไปแข่งต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
เคย ตอนนั้น15ครับ
ตอนนั้น 15
เด็กสุดในคลาสครับ
แล้วได้ชนะเลิศ
ครับ
ตีผลงานออกมาสกอร์เป็นไง
ผมไม่แน่ใจunder นิดหน่อยครับไม่
อ๋อ under นิดหน่อย
ไม่ชัวร์ครับ
คือตอนนั้น15เราเด็กสุดแต่ตัวใหญ่สุดเปล่า
ใช่ครับ
ถามนิดหนึ่ง เวลาเราไปแข่ง3-4 ขวบ5 ขวบ10 ขวบอะไรถึง10 กว่าขวบเนี่ย เราตัวโตคนอื่นหรือเปล่าเฉลี่ยแล้วเพราะว่าโหตอนนี้6 ฟุต 4 6 ฟุต 3อ่ะ
ใช่ครับ ก็ค่อนข้างตัวใหญ่กว่าคนอื่นเยอะ <laughs> ค่อนข้างเยอะครับเพราะตอนเด็ก อ้วนด้วยครับแล้วก็เลยดูตัวใหญ่กว่าเพื่อนครับ
ครับ
ตอนแรกตอนแรกน้ำหนักไปหนักสุด118นะครับ
โอ้โห
ตอน14แล้วก็พอจะเป็นทีมชาติก็เลยแบบคุยกับพ่อว่า ถ้าอยู่จะเอาจริงอยู่ก็ต้องลดน้ำหนักมาเพื่อกีฬากอล์ฟ
คือพ่อบอกเราหรือเราบอกพ่อว่าจะลดน้ำหนักอ๋อครับ
ก็คุยกันนะครับก็หาข้อมูลคุยกันก็ทั้งฟิตเนสทั้งลดน้ำหนักครับก็เลยตอนแรกลงมา18โลครับเหลือ100ครับแล้วตอนนี้
โอ้
ก็ยังมี gap ว่างก่อน turn pro มัน4เดือนก็จะแบบ กะจะลดไปถึง85ครับ
แต่ตอนนี้ 95
ลดละ
ครับตอนนี้93ครับ
ยัง 93โอ้
คือเดี๋ยวลดน้ำหนักเนี่ยบางคน
ยัง เหลืออีก 7 โล
ลดน้ำหนักบางคนเข้าใจผิดนะ
ครับ
ไปลด ไม่ลด ไขมันดันไปลดกล้ามเนื้อนี่ไม่ได้เนี่ยกล้ามเนื้อต้องเพิ่มนะเหมือน
ใช่ครับ ครับ
เออ
อย่างดีแชมโบอ่ะ
ก็ลดน้ำหนักไปด้วยแล้วก็ควบคู่กับฟิตเนสไปด้วย
เออ
อ๋
ครับ
อืม
อแล้ว
ครับ
พอเราเริ่มเก่งแล้วเนี่ยกำลังจะไปคัดทีมชาติช่วงนั้นเรารู้ไหมว่าหรือคุณพ่อรู้ไหมว่าเฮ้ยเราเก่งของจริงนี่ว่ะเนี่ยจะไปคัดทีมชาติเนี่ย
ก็ไม่อะครับแต่ก็ไปลองดูครับไปลองตอน13ครับ
อ๋อ13ไปลองแล้วตอนนั้นโตแล้ว13ต้องโตแล้ว
ใช่ครับ ครับก็13ไปลองก็ติดรอบแรกครับ รอบสองก็ที่ท้ายๆเลยครับก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่า
13 ปีเท่านั้นเองอ่ะ
ครับเพราะว่าแบบโอ้คัดทีมชาติครับมันดูยิ่งใหญ่ครับสำหรับเด็กที่ตีกอล์ฟครับ
ครับ
ก็เลย14ไปอีกครั้งครับก็เริ่มมีความหวังครับก็เริ่มแบบ ใกล้ใกล้ใกล้มากขึ้นใกล้ใกล้ใกล้ที่จะติดนะครับ
จุดแข็งตัวเองอยู่ตรงไหน
เออเป็นพวกลูกพัดครับ
อืม
เป็นคนพัดค่อนข้างดีครับแล้วก็มีระยะที่ค่อนข้างไกลครับ
หมายความว่าไงระยะที่ค่อนข้างไกล
อ่ะ หมายความว่าไง driver approach chip หรือ putt เนี่ย4-5ช็อตเนี่ยอะไรดีที่สุด
พัดครับพัดดีที่สุดครับเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ดีที่สุด
โอ้ชอบที่สุด
โอ้ถ้าพัตดีที่สุดตีไกลด้วยแล้วก็พัตดี
ชอบที่สุดคือคนที่ตอบ แบบนี้
เออ
คือต้องพัดดีไง
เออ
ระดับไหนก็ต้องพัดดี
ครับ ครับ
ใช่ไหม แล้ว ทำไมเราถึงพัดดีก่อนเดี๋ยวจะไปถามช็อตอื่นนะว่า driver ทำไมเราตีไกลใครดวงทำไมเราถึงพัดดี
ครับ ก็ซ้อมครับแล้วคุณพ่อเหมือนจะแบบเหมือนซ้อมเขาจะแบบฝึกความกดดันนะครับแบบแบ่งเป็นเซตพัดไปเรื่อยๆครับแบบตั้ง30ลูกพัด5ฟุตเนี่ยครับ
ครับ
แบบพัดวันหนึ่ง3-4เซตแต่ถ้าไม่ลงก็ถ้าไม่ลงหมดก็ห้ามหยุดนะครับ
ก็คือซ้อมพัดพ่อเคี่ยวเข็นตั้งแต่เด็กก็ป่ะเรื่องพัดเนี่ย
ใช่ครับก็ซ้อมอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็ก
พ่อรู้ไงว่า อนาคตเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
ดูแลเอง
ดูแลเองครับ
แล้ว driver เป็นไงตีไกลแล้วก็ถือว่าเป็นจุดแข็งแล้วไหมหรือจุดได้เปรียบคนอื่นไหม หรือว่า
ก็ค่อนข้างเป็นจุดแข็งครับเพราะว่า ไกลแล้วก็มีบอลที่ค่อนข้างตรงครับ
ค่อนข้างตรงด้วย
ใช่ครับเปอร์เซ็นต์แฟร์เวย์สูงครับเลยเป็นข้อได้เปรียบในสนามที่ไกลๆเหมือนกล้าตีอะครับ
ครับ
ครับ
แล้วลูกสั้นอ่ะ
ลูกสั้นก็ up and down ก็ค่อนข้างโอเคครับแต่ก็จะพัฒนาให้มากกว่านี้ครับ อยากให้วันหนึ่งเกินแบบ60-70%ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ
เออ
คราวนี้เรากลับมาตรงที่ว่า เอาตอนนี้เลย รูทีนตั้งแต่เช้าจดเย็นเช้ามืดจดกลางคืนเนี่ย ทั้งอาทิตย์เราทำซ้อมอะไรบ้างทำร่างกายยังไงไหนเล่าให้ฟังสิ
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการทำร่างกายครับก็เลยจะแบบ
ครับ
ซ้อมก็จะแบบลดลงไปหน่อยเพราะว่าพยายามสร้าง body ใหม่อยู่ครับ
โอ้โหเอางั้นเลย
ใช่ครับเหมือนทุบ body ใหม่เลยเหมือนกันครับใช่
เอาแบบดีแชมโบเลยไหม <laughs> โอเคครับเชิญต่อ
อยากได้ทรงเหมือนลอรี่ครับก็เลยแบบ
โอ
ช่วง้นี้ก็จะตื่นประมาณสัก9 โมงครับแล้วก็ทานข้าวเช้านิดหน่อยครับ
อืม
แล้วก็จะ มีไปว่ายน้ำครับตอน9 โมง ครับแล้วก็กลับมาพักที่บ้านครับแล้วก็ช่วงบ่ายสองก็จะเข้าฟิตเนสครับ
ที่พิษณุโลกเหรอ
ถึง ใช่ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้าง
ผมว่า
ก็ ถ้าพวกการออกกำลังกายก็มีพวกร่างกายที่ยังแข็งแรงไม่เพียงพอครับ
อุปสรรคเกี่ยวกับสนามซ้อมสนามแข่งขันอะไรต่ออะไรพวกนี้มีไหม
อ๋อ ก็มีครับเพราะว่า condition ของสนามมันไม่ได้ดีเทียบเท่ากับสนามที่ต้องใช้แข่งใช่ไหมครับ
เรารู้ใช่ไหมว่าเนี่ยไปแข่งต่างประเทศมาตั้งเยอะเนี่ยสภาวะแวดล้อมสภาพสนามมันต่างจากบ้านเรา
แต่ ใช่ครับต่างครับ ทั้งลมทั้งทราย
แล้วต่างกับพิษณุโลกกันที่สำคัญ
ใช่ครับคุณพ่อก็เลยทำสนามพัดให้หลังบ้านครับ
โอ้โหคุณพ่อ วันๆไปทำเป็นทหารหรือเปล่าเนี่ยคุณลูกก็ทำ เลยมีที่ซ้อมพัดหน่อยแต่ก็
ใช่ครับ
พอได้อะพอใช้
ใช่ครับก็เลยพยายามทำ
ได้
slope ไว้แบบไว้เวลาซ้อม M point ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
ครับก็เหมือนจะได้ซ้อมไปในตัวครับ
ครับ
ตุลานี้จะ turn pro
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยได้วางแผนอนาคตของตัวเองเอาไว้ว่ายังไงเมื่อ turn pro แล้วจะแข่ง All Thailand แข่ง Asian Tour แข่ง European Tour หรือ ไป PGA Tour ยังไงตาม step ขั้นตอนเนี่ย
คือนิดนึงคือพูดง่ายๆว่าทางต้าเนี่ย เลือกเส้นทางแทนที่จะไป college ใช่ไหม
ครับ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปครับ
ก็จะไปแบบลอรี่แม็กอิรอยนักกอล์ฟเกาหลีเลยแล้วก็อย่างนักกอล์ฟไทยหลายคนแจ๊สอะไรทั้งหลายเป็นโปรเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อ้าวโอเค
ก็ ถ้าพอ turn pro ก็จะอยากจะเก็บ rank ในไทยก่อนครับ แล้วก็น่าจะหาเงินทุนเพื่อแบบ อาจจะไปลอง qualify Korn Ferry Tour ดูอย่างเงี้ยครับ เลยพยายามทำร่างกายให้แบบ แข็งแรงเพราะว่าน่าจะถ้าจะไปทัวร์มันไม่มีเวลาทำแล้วครับ
ไป Korn Ferry นั่นหมายความว่าไม่สนใจเอเชียนทัวร์เลยเหรอ
ก็ไปลอง Korn Ferry ดูครับถ้า qualify ได้ก็อาจจะเล่น Korn Ferry แต่ก็พยายามอยากเล่นในไทยในเอเชียนทัวร์ก่อนครับ
คือเริ่มต้นจากการเป็นโปร
เริ่มต้นในไทย ครับ
All Thailand ก่อน
ใช่ครับ
นะครับ
เรามุ่งมั่นและซ้อมหนัก แต่ตื่น9 โมงเช้าไม่ได้แล้วนะ
ใช่ครับ
ต้องไปฝึกแล้วนะตี 4กว่าต้องตื่นแล้วนะคือมีแฟนคลับหลายๆคนดูอยู่
ครับ
อยากจะเป็นทีมชาติตัวใหญ่เรามาถึงจุดหนึ่งแล้วที่จะข้ามไป professional แล้ว เรามาถึงจุดนี้ได้ไงความพยายามยังไงเนี่ยเล่าให้ทางน้องๆฟังรวมทั้งว่าฝากด้วยว่าจะตาม Facebook Instagram ยังไงฝากเชิญ
ครับก็อยากจะฝากให้น้องๆนะครับ ขยันซ้อมครับมีวินัยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากครับ แล้วก็ อยากจะฝากทุกคนเชียร์ผมด้วยนะครับ เพราะว่าตอนกำลังจะ turn pro ใน ปีหน้าครับ แล้วก็จะเริ่มเข้าทัวร์ครับ
โอเค
วันนี้ขอบคุณมากนะครับน้องต้าครับขอบพระคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ